กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ ep สาม เอเจนต์ เอเจนต์ต่อไปนะคะก็คือ Initiator มีบทบาทในการวางแผนการผลักดันเชิงรุก มีความสามารถในการบุกทะลวงตำแหน่งป้องกันของศัตรูได้ คนแรกนะคะ Breach ชื่อจริงคือ เอริก ทอร์สเตน เอเจนต์ชายร่างใหญ่จากสวีเดน อดีตโจรผู้ผ่านงานโจรกรรมมาไม่น้อย แต่ก็ได้รับโอกาสแก้ตัว โดยถูกทาบทามมาเป็นเอเจนต์ เขาสูญเสียแขนทั้งสองข้างไปในการต่อสู้เมื่อสมัยเป็นโจร ซึ่งก็ได้รับการผ่าตัดใส่แขนกลสารพัดประโยชน์ในภายหลัง แขนกลของเขาสามารถยิงกระสุนแฟลช กระสุนสตัน และคลื่นระเบิดออกมาได้ บรีชเป็นทั้งคู่หูและคู่กัดกับบริมสโตน เป็นเหตุมาจากความมุทะลุและไม่ฟังคำพูดของใคร แต่เขาก็เป็นคนที่เปิดเผยและจริงใจกับพวกพ้อง เค โอ หุ่นยนต์แอนดรอยด์ ซึ่งถูกซึ่งถูกสร้างมาเป็นเครื่องจักรสงคราม มีความคิดเป็นของตัวเอง และมีนิสัยกวนประสาทเล็กน้อย เค โอ มีอาวุธติดตั้งแทบจะทั่วตัวของเขา ไม่ว่าจะเป็นระเบิดสนามแม่เหล็ก ระเบิดแฟลช มีดสั้นที่ฉาบด้วยพลังแม่เหล็ก ซึ่งสามารถยับยั้งพลังพิเศษของศัตรูได้ชั่วคราว นอกจากนี้ร่างกายของเขายังมีความทนทานสูง แม้จะถูกโจมตีจนล้ม แต่ถ้าพวกพ้องของเขาสามารถรีสตาร์ทระบบได้ทัน เค โอ ก็สามารถกลับมาทำการรบต่อได้อย่างไม่มีปัญหา เค โอ มักมีปากเสียงกับฟีนิกซ์บ่อยๆ แต่ทั้งคู่ก็สนิทสนมกันดี เมื่อเข้าสู่ภารกิจพวกเขาจะเข้าขากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ คนต่อไปสกาย ชื่อจริงคือ เคียร่า ฟอสเตอร์ เอเจนต์สาวจากออสเตรเลีย ผู้มีความสามารถในการอัญเชิญจิตวิญญาณสัตว์ป่า ซึ่งสามารถช่วยเหลือเธอในการต่อสู้ได้โดยจะมี เสือ นกอินทรี และพืชผลต่างๆ ที่จะไล่ล่าไปจนกว่าจะเจอเป้าหมาย และยิ่งกว่านั้น สกายได้รับการขนานนามว่าเป็นยอดนักแกะรอยของหน่วย นอกจากจะมีพลังที่ใช้สำหรับแกะรอยศัตรูแล้ว สกายยังมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังให้กับเพื่อนๆร่วมทีมอีกด้วย คนต่อไปโซวา ชื่อจริงอเล็กซานเดอร์ ซาชา โนวิคอฟ เอเจนต์หนุ่มรัสเซียน ผมทองยาวสลวย ผู้มีเอกลักษณ์เด่นคือฝีมือการยิงธนูสุดเก่ง โซวาได้รับการยอมรับเป็นเอเจนต์ที่ไว้วางใจได้มากที่สุด ด้วยความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่และภารกิจของเขา เขาสามารถยิงธนูได้หลายรูปแบบ เช่น อุปกรณ์ระบุตำแหน่งศัตรู ธนูช็อคไฟฟ้า ไปจนถึงธนูคลื่นระเบิดอานุภาพสูง นอกจากนี้เขายังมีโดรนสอดแนมคู่ใจที่สามารถยิงกระแสไฟฟ้าออกมาได้อีกด้วย โดยปกติจะเก็บไว้ที่แขนข้างซ้ายของเขา เฟด ชื่อจริงคือ ฮาซาน เอเลสเมส เอเจนต์หญิงชาวเตอร์กิช อดีตนักล่าค่าหัว ผู้ใช้พลังแห่งความมืดที่คล้ายกับมนต์ดำ เอกลักษณ์เด่นของเธอคือดวงตาสองสี เธอสามารถปล่อยกลุ่มพลังงานคล้ายเงาปีศาจออกไปบังการมองเห็น และปิดกั้นการได้ยินของศัตรูก่อนที่จะเข้ามาโจมตีได้ นอกจากนี้เธอยังสามารถวางกับดักที่เมื่อศัตรูเข้ามาติดกับแล้ว จะทำให้การเคลื่อนไหวถูกจำกัดได้ หากศัตรูถูกพลังเปิดเผยตำแหน่งและกับดักที่เธอยิงออกไปแล้ว เฟดจะสามารถมองเห็นร่องรอยความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายได้ทันที เก็กโค่ ชื่อจริงคือ มาเตโอ อาร์เมนเดริส เดลา ฟอนเต้ เอเจนต์หนุ่มผมเขียว อารมณ์ดีจากลอสแองเจลิส เขาเปรียบเสมือนสีสันของหน่วย สนิทสนมกับทุกคน โดยเฉพาะเรน่า เก็กโค่มีมอนสเตอร์คู่หูอยู่สี่ตัว คือ มอส ดิซซี่ วิงแมน และแทรช ในการต่อสู้เขาจะอาศัยพลังของสหายทั้งสี่ในการหลอกล่อศัตรูและเข้าโจมตี โดยมอสจะปล่อยน้ำกรดออกมาเพื่อสกัดการเคลื่อนไหวพร้อมกับโจมตีศัตรู ดิซซี่ยิงเมือกใส่เพื่อบดบังการมองเห็น วิงแมนยิงเมือกใส่ศัตรูและสามารถนำสไปค์ไปติดตั้งแทนเขาได้ ในกรณีที่เขาและเอเจนต์คนอื่นกำลังติดพันธนาการต่อสู้ แทรชสามารถดำดินได้เหมือนกับว่ายน้ำ และพุ่งชนศัตรูทำให้เป็นอัมพาตชั่วขณะ แม้ว่าจะเป็นสหายร่วมรบที่สำคัญ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเอเจนต์ทุกคนจะชอบพวกมอนสเตอร์ของเก็กโค่ เขาจึงต้องดูแลพวกมันอย่างระมัดระวัง เทโฮ เอเจนต์ชายชาวโคลอมเบีย ไม่เปิดเผยชื่อจริง เป็นเพื่อนสนิทเก่าแก่ของบริมสโตน ทั้งคู่ปฏิบัติภารกิจคู่กันมาก่อน เอกลักษณ์เด่นของเขาคือ แจ็คเก็ตสีเหลือง พร้อมกับแว่นกันแดดสีทองอันโดดเด่น อาวุธประจำตัวของเขาคือ โดรนล่องหน หรือ สเตลธโดรน ซึ่งมันสามารถตรวจจับศัตรูได้ และปล่อยสนามพลังที่ยับยั้งพลังของศัตรูได้ พร้อมกับระบุตำแหน่ง นอกจากนี้คอมพิวเตอร์ที่พกพาที่แขนซ้ายของเขายังสามารถสั่งการจรวดมิสไซล์ ยิงระเบิดเกาะติด และการสั่งโจมตีทางอากาศได้เช่นกัน เอเจนต์ต่อไปก็คือเป็น controller นะคะ มีความสามารถในการจัดการเพื่อนทีมเพื่อความสำเร็จ พวกเขาจะใช้ utility หนักเพื่อควบคุมการมองเห็นบนแผนที่ได้ คนแรกนะคะ แอสตา ชื่อจริงคือ เอเฟีย ดันโซ เอเจนต์หญิงจากกานา เธอมีความสามารถเชื่อมต่อกับพลังกลุ่มดาวในระดับจิตวิญญาณได้ ซึ่งทำให้เธอกางสนามพลังหรือกำแพง สร้างอาณาเขตปิดกั้นศัตรูได้ รวมถึงดึงศัตรูมารวมกันเพื่อจัดการในคราวเดียว ลักษณะเด่นของเธอคือปลอกแขนสีทองที่เธอสวมไว้ที่แขนซ้าย แอสตามักจะจับคู่ทำภารกิจกับฮาร์เบอร์ และทั้งสองเป็นเพื่อนคู่หูที่สนิทสนมกันเป็นอย่างดี บิมสโตน จ่าเอกเลียม ไบรน์ หรือบิมสโตน อดีตทหารแห่งกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่กลายมาเป็นเอเจนต์คนแรกๆของทีม มีความสุขุม รอบคอบ เปรียบเสมือนผู้นำกลุ่ม บิมสโตนมีทักษะการใช้อาวุธได้หลากหลาย ที่แขนซ้ายของเขาติดตั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์พกพาขนาดเล็ก ซึ่งสั่งการตรงกับดาวเทียม ให้ยิงควันอำพรางการเคลื่อนไหว หรือยิงลำแสงทำลายล้างก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้ที่หลังของเขายังเก็บอุปกรณ์สติม เพื่อช่วยให้ทีมเคลื่อนไหวบรรจุกระสุนเร็วขึ้น ยิงได้แม่นยำกว่าเดิม และมีปฏิกิริยาตอบสนองไวขึ้น โอเมน บุรุษลึกลับภายใต้ผ้าคลุมหน้ากาก ที่เห็นเพียงแถบเหลืองสามเส้น เป็นคนที่นิสัยเงียบขรึม มีความสามารถในการสร้างควันดำอำพรางตัว หายตัวได้ และม่านพลังบดบังการมองเห็นของศัตรู โดยการเคลื่อนไหวที่เหมือนปีศาจ ทำให้เขาเป็นที่หวาดกลัวของศัตรู แม้แต่ในกลุ่มเอเจนต์ด้วยกันเอง เขาก็ยังดูเป็นคนที่ไม่น่าเสวนาด้วยเท่าไหร่นัก เพราะไม่มีใครเห็นได้ว่าเขาแสดงสีหน้าอย่างไร และน้ำเสียงที่ไร้อารมณ์ของเขา ครั้งแรกที่ได้รับการช่วยเหลือและเข้าร่วมเอเจนต์ เขามีสภาพมวลร่างกายที่ไม่เสถียร ซึ่งจะเกิดความผันผวนอยู่เป็นระยะ เนื่องจากเขาถูกจับไปทำการทดลองหลายครั้ง นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาใช้วิชาเทเลพอร์ตได้ ผู้ที่มักจะช่วยเยียวยาเขาทั้งร่างกายและจิตใจคือเซจ และเธอยังเป็นห่วงเขามากกว่าคนอื่นด้วย โอเมนได้บรรยายสภาพร่างกายของเขาว่า ทุกครั้งที่ใช้พลัง เขาจะรู้สึกเหมือนว่าร่างกายพร้อมจะแหลกสลายเป็นเสี่ยงๆอยู่ตลอดเวลา ระหว่างภารกิจจับตัวอาชญากร เขาได้เค้นความจริงกับหัวหน้าแก๊ง จนได้ทราบเรื่องราวเบื้องหลังบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับไวเปอร์ โดยหัวหน้าแก๊งอ้างว่าซาบีนนั้นรู้ข้อมูลทั้งหมดของเขา รวมไปถึงประวัติและตัวตนที่แท้จริง โอเมนได้ยินดังนั้นจึงโกรธมาก หลังสังหารหัวหน้าแก๊งโจรไปแล้ว โอเมนก็กลับมารวมตัวกับพวกพ้อง และอาสาเป็นคนเข้าพบไวเปอร์เพื่อรายงานภารกิจด้วยตนเอง ไวเปอร์ ชื่อจริงคือ ซาบีน คาลลาส นักวิทยาศาสตร์สาวอเมริกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านเคมี ถนัดใช้สารพิษชนิดต่างๆ อาวุธของเธอจะประกอบไปด้วยเครื่องปล่อยพิษ ระเบิดควันพิษ กรดที่มีฤทธิ์กัดกร่อนสูง ในอดีตเธอเคยทำงานวิจัยเรเดียไนท์ ก่อนจะถูกหักหลังโดยองค์กรที่สังกัด ด้วยการส่งมือสังหารมาเก็บเธอ และคณะซาบีนจึงตัดสินใจทรยศและหนีออกมา ก่อนจะถูกเชิญให้มาเป็นเอเจนต์อีกคนภายใต้ชื่อไวเปอร์ ด้วยความที่อดีตอันขมขื่น ชีวิตที่ถูกผู้อื่นทรยศเหมือนกัน โอเมนจึงรู้สึกว่าไวเปอร์เหมือนกับตนและสนิทสนมกันในที่สุด จนความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ค่อยๆก่อตัว โอเมนที่รู้ความลับบางอย่างมาจากหัวหน้าแก๊งอาชญากร ก็เกิดระแวงในตัวเธอขึ้นมา ไวเปอร์จึงคิดว่าความโกรธที่โอเมนได้รับความจริงนั้นเกี่ยวกับตนและชาติกำเนิดของเขา จะทำให้เขาพยายามฆ่าเธอ ซึ่งไวเปอร์ได้รายงานเรื่องนี้ต่อบริมสโตนในบทสนทนาช่วงหนึ่งของเกม แม้จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ในห้องแล็บ แต่ซาบีนก็สามารถใช้อาวุธปืนได้อย่างคล่องแคล่วไม่แพ้เอเจนต์อื่นๆ ฮาร์เบอร์ ชื่อจริงคือ วรุณ บราตา เอเจนต์หนุ่มจากอินเดีย ในอดีตเขาเคยถูกว่าจ้างให้นำโบราณวัตถุล้ำค่าที่ลือกันว่าทรงพลังมาก จากถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง โบราณวัตถุที่ว่านั้นคือกำไล ผู้ที่สวมใส่จะสามารถควบคุมน้ำได้ดั่งใจนึก แต่ผลปรากฏว่ากำไลนั้นเลือกวรุณ เขาจึงถูกผู้จ้างที่ไปด้วยกันจ่อปืนใส่และเตรียมจะลั่นไก วรุณที่ตกใจและตื่นกลัวเผลอใช้พลังน้ำซัดใส่ผู้ว่าจ้างคนนั้นและหลบหนีไปได้ ก่อนจะเจอเข้ากับแอสตราและได้กลายเป็นเอเจนต์ในภายหลัง ฮาร์เบอร์สามารถควบคุมน้ำให้ซัดเป็นคลื่นเพื่อบังการมองเห็นของศัตรูได้ และสร้างสนามพลังที่ป้องกันกระสุนได้ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างอาณาเขตพลังน้ำที่จะทำให้ศัตรูสตันไปชั่วขณะด้วยคลื่นน้ำ จบไปแล้วนะคะกับเอเจนต์สำหรับคลิปถัดไปจะมาอธิบายเกี่ยวกับอาวุธพื้นฐานของเกม valorant ขอให้ทุกคนคอยรับชมและคอยติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย